ช่อเงินสดพร้อมกระเช้า
อ่า
และมอบกำลังใจในค่ำคืนนี้
จะจะมอบเลยไหมคะคุณแม่ค่ะหรือว่า
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นเป็น ไปเลยก็ได้
อ่า
เนาะ
ถ่ายรูปได้เลยค่ะถ่ายรูปร่วมกันได้เลยนะคะ
เอาไปทีละคนก็ได้เนาะแม่แม่เนาะมันจะได้ไม่เอาทีละคนก่อนปะ เอารวมเลยเอาคุณแม่ประ
รวมรวมอ่าเชิญเลย
ประสงค์รวมนะฮะ
ใช่ค่ะรวมได้เลยค่ะรวมได้เลยอ่า
อ่าเดี๋ยวเราคล้องอีกทีนึงตอนบนเวทีแล้วกั่น
ใช อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะที่วันนี้เป็น เอฟ ซี ของบ้านฮักน้องยูรินะคะวันนี้ ที่มาร่วมเป็นตัวแทนนะตัวแทนของศิลปินนะคะ <laughs> แม่แม่บางท่าน เออชอบบางนะหรือหรือให้ทีมงานเราถือช่วยได้นะคะ ได้ไหมได้ไหมเป็นตัวแทนแม่แม่ใครใครสะดวกเข้าเฟรมใครสะดวกร่วมเฟรมถ่ายภาพร่วมกันกับน้องนะคะ
ได้ไหมฮะ กล้องเราไม่เท่าไหร่กล้องเราไลฟ์สดทั่วโลก
ด้านหน้าไหมคะคุณแม่ <laughs> ข้างหน้าเอ่อ นั่งนั่งเป็น แถวแถวแถวด้านหน้าก็ได้นะคะ
ก้อยกล้องถ้าไม่พอถอยหลังได้นะ ถ้ามันล้นอ่ะถอยหลังได้
อ่านี่เป็นตัวแทน แม่แม่พี่พี่เหล่านี้นะคะก็จะร่วมรับประทานอาหารด้วยในงานค่ำคืนนี้นั่นเองนะคะตอนนี้
เห็นทุกคนไหมฮะ
นะคะเป็น
ข้างหลังไม่เห็นไหมข้างหลังข้างหลังที่ลาบูบู
เอ่อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนซีได้มอบอีกที่อ่าตอนตอน
เอามาอีกมาอีก
happy birthday อยู่นะคะอันนี้เป็นน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มเออเชิญเลยเชิญเลย
โอ้โห
นะคะ ครบรอบสิบเจ็ดปีน้องยูรินะคะแอบต้องบอกว่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของ เอฟ ซี บ้านฮักน้องยูรินะคะ วันนี้ เมารถเมารถมารถตู้หนึ่ง คันครบปีนานี่เป็นรถ
เงินบังหน้าอ๋อ
รถรถรถบัสหนึ่งนี่ค่ะตั้งใจตั้งใจตั้งใจ อ่า ถ่ายได้เลยค่ะ
นี่นี่คือกำลังใจเป็นตัวแทนของแม่แม่จากบางท่านอยู่ต่างประเทศต่างแดนก็เดินทางมาไม่ได้
ใช่แล้ว ค่ะ
แม่แม่ก็มา
เป็นตัวแทนนะคะ
เป็นตัวแทนจาก ที่ต่างๆทั่วโลกและทั่วประเทศไทย
ถูกต้องแล้วเดี๋ยวแม่แม่ในกลุ่มปิดเดี๋ยวจะมาอวยพรวันเกิดกันด้วยนะคะ แม่เอาเอาว่างไว้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วก็มา ร่วม
เอาวางที่โต๊ะ
โต๊ะนี้เลยใช่ไหมคะ นี่นะคะก็อย่าลืมนะคะใครที่อยากร่วมอวยพรวันเกิดน้องยูรินะคะเข้าไปที่กลุ่มปิดของเราได้เลยนะคะแจ้งทักเพจได้เลยตอนนี้นะคะแอดมินกินอยู่ก็จะหยุดกินนะคะแล้วก็ตอบเพจนะคะทันทีนะคะ
กับการถ่ายรูปมาถ่ายรูปห้อง เออภาคเลยบัด
อ่านะคะแขกเหรื่อเริ่มทยอยมาแล้วหลังจากที่รอด้านนอกสองชั่วโมงนะคะเพราะเจ้าภาพไม่ให้เข้านะคะจะให้เข้าเวลานี้ต้องตรงเวลานะคะอ่าท่านแรกนะคะนำด้วยนำทีมโดยบอสบิ๊กนะคะขอเพลงคลอคลอหน่อยไหมคะหรือจะเป็นหูหูเพลงปากปากเพลงจมูกจมูกก็ได้นะคะ เออคลอคลอเบาๆหรือหรือจะให้แม่เดี่ยวร้องเองอ๋อโอเคไม่ต้องนะคะ อ่าถ่ายรูปกันสักนิดเป็นที่ระลึกนะคะ มาคนต่อมาเลยค่ะ อะอะไรอ๋อเพลงไม่มา เดินไม่ออกตายแล้วนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ นี่นะคะวันนี้นะคะเราก็เป็นบรรยากาศแบบ สวนนิดนึงนะคะอยู่ที่ร้านครัวคุณนายของเราที่จังหวัดขอนแก่นนะคะวันนี้ก็นอกจาก ทีมผู้บริหารทีมเบื้องหลังนะคะศิลปินนะคะแดนเซอร์นะคะแล้วก็จะยังยังมีตัวแทนของแฟนคลับน้องยูริมาด้วยนะคะเชิญเลยค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะแม่นกสวัสดีนะคะ มาเลยค่ะอันนี้ หน้าไม่คุ้นเลยนะคะท่านนี้นะคะ มองกล้องด้วยค่ะอย่ามองแต่ไฟนะคะ มองกล้องด้วยนะคะก็เลยตาลอยขึ้นไปเพราะว่ามองไฟนะคะอ่าเชิญนั่งนะคะเชิญนั่งนะคะผู้สูงอายุเชิญนั่งได้เลยนะคะผู้สูงอายุ <laughs> น้องสแตมค่ะ น้องสแตมมาร่วมด้วยนะคะ อ่าถ่ายรูปร่วมกันสักนิดนึงนี่มีของขวัญด้วยนะคะดูไม่ออกเลยว่าเป็นนิยมยีนนะคะ เพราะ เพราะถุงเพราะถุง เอาเป็นธีมยีนเออเออมันยังมาไม่ยังล่ะ เออ ยูริมอบนิยมยีนให้กับแอนนี่ต่ออ๋อไม่ใช่เอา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 ของอถือของให้น้องแน่เออเดี๋ยวเอาไปวางไว้ให้นะจ๊ะ น้องแอนนี่นะจ๊ะ ถ่ายรูป <laughs> อุ้ยเพลงคอคออีหลีอย่ามันรับ มาเลยจ้าน้องริโอค่ะ เออ ยูริตอนนี้อายุสิบเจ็ดลีโอเหมือนอายุยี่สิบที่มาร่วมงานนะคะตอนนี้
สูงก็อาย
บ่ได้สูงหนาเทาเอาโอ้บ่แมนหนาเทาหนาเท่าโอ้บ่แมน เป็นอ่าลีโอ
อายุเท่าไหร่ลูก
อายุสิบห้าน้องลีโออายุสิบห้าอยู่นะคะ มาแล้วซีแกรม อ่าน้องปะทูน้อย ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปร่วมกันใครถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะคะก็หาโต๊ะจับจองพื้นที่นั่งรับประทานอาหารได้เลยนะคะวันนี้มีอาหารแสนอร่อยด้วยนะคะไปใส่คะ น้องปอกกี้นะคะ มาทีไรขำตลอดเลยนะคะคนนี้ ไม่ทำอะไรก็ขำนะคะขำรอแล้ว <laughs> นะคะอ่ะมอบมอบเดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บไว้ให้นิดนึงอ่า นะคะ พี่อาร์ม พี่อาร์มนะคะป้าสนิทสนมกลมเกลียวรักใคร่มากโอบกอดมาก อ่า แต่ถ้ายูริโอบพี่อาร์มสิคะ พี่ยูยูริโอบพี่อาร์ม อาจจะเป็นเหมือนโอบต้นโพเลยนะคะ เหมือนโอบกกโพนะคะ อ่า เชิญคุณอาร์มนะคะช่างแต่งหน้านะคะ ต่อไปค่ะ แขกเรือของเราจักสียางอ่อมไปใส่คอไห่ยางท่านอีกกับว่ายาง เย้าน้องน้ำนะคะน้องน้ำแห่ <laughs> น้องน้ำแห่นะคะ มาเลยค่ะป้าด ทีมแอดมินนะคะอันนี้เป็นนักร้องใหม่ของเรานะคะป้าดเอาใจมากเอาใจยูริมาก ป้าดเอากระเป๋าลงค่ะอย่าให้กล้องเห็นนะคะเดี๋ยวตำรวจจับนะคะ กระเป๋าชานั่น กระเป๋าชานั่น <laughs> ระวังห้ามออกสื่อค่ะกระเป๋าห้ามออกสื่อค่ะเดี๋ยวตำรวจจับนะคะ <laughs> เออนี่แอด แอดมินตีกอ่าป้าดหน้าเหมือนกันมากนึกว่าแม่กับลูก <laughs> เออ นี่นะคะทีมแอดมินจากยโสด้วยก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวนะคะ มาแล้วนะคะ <laughs> อันนี้อะไรคะอันนี้ออกกล้องได้ใช่ไหมคะออกกล้องได้แต่ อ๋อผัวกับเมียนะคะ เสียหายตอน
เช็คเช็ค
มาก
เช็ค เช็ค เช็ค
สามีและภรรยานะคะวันนี้ท่านได้มาให้เกียรติร่วมในงานวันเกิดยูริด้วยนะคะเชิญท่านรับประทานอาหารก่อนนะคะ เออพี่ฟูกค่ะพี่ฟูกแดนเซอร์ของเรานะคะเปิดหมอลำกันเลยค่ะพี่นุ่มค่ะเปิดแบบฮาวๆโจโจ้ฮาวกันเลยค่ะ อ่าพี่ฟูกนะคะ ผู้ที่มานะคะพอเพื่อนไปญี่ปุ่นกันหมดนะคะเหลือกันแค่นี้นะคะทีมแดนเซอร์นะคะ น้องเวฟค่ะไอขยับมานิดนึงเออ น้องเวฟคือเป็นมองๆเขาว่าหิมะกัดหรือเปล่า หิมะกัดหมดเลยนะคะแทนที่จะเกี้ยงเกาเออป๊าดพี่กองพี่กองโอ้พี่ก้องนะคะวันนี้เดินทางไปแพลตินัมกรุงเทพเลยเพื่อซื้อของฝากมาให้น้องยูรินะคะอ่า <laughs> ลาหลายวันไปแพลตินัมมาเออ เอา เอาหาหามองว่างหามองอันนั้นให้น้องแน่เอาไปหยิบมาก่อนซะ <laughs> เอามาก่อนเอาไปต้องเอาไว้ให้น้องนะคะครูจินจังนะคะป้าด เซ็นทรัลไม่ได้สนับสนุนนะคะ แต่ไปซื้อประจำเลยไปเดินประจำศิลปินไปไปทุกงานไปทุกวันที่ว่างนะคะ งงมากเซ็นทรัลอ๋อถุงอยู่หลังตูด แต่ของซื้อตลาดนัดนะคะ ทุกอย่างยี่สิบนะคะ ถุงสวยไว้ก่อนนะคะ ไปจ้าอ่ะอันฝากเออถือให้เป็นน้องแน่นะคะ แม่นมเพิ่นบ่อยู่มือนี่เพิ่นเลยบ่มีอันผู้ใดถือโอ้แม่นมมาแล้วนี่ เอออุ้ยอีฟแอนบอยบ่ได้สะอ่อนอย่างใดสะอ่อนของขวัญอย่างไรคือเพิ่นจอบตะของขวัญอย่าวางดีๆเด้อของขวัญเด้อเออเอาวางไว้ข้างล่างก่อนลูกเอาวางไว้ข้างๆก่อน
เช็ค
อ่าพี่แน็กไปแล้วเมื่อกี้พี่แน็กมาจากโคราชไหมฮะ
two
เออโอสารคามไปกับสารคามบุเดพี่แน็กก็ได้มาเถาะแขกก็ได้อุ้ยดูไม่ออกเลยว่าฝากกันซื้อนะคะ นิยมยีนอีกแล้วนะคะขอกล้องใหญ่ค่ะกล้องใหญ่กว่ามูนี่ อันเป็นกล้องโกโดนี่ดูอันโกโดด้วยนะคะอ่าน้องสกายไปแล้วนะคะ มาค่ะท่านต่อไปนะคะอ่าพี่น้ำอูนนะคะอุ้ยอ๋อฉันรู้แล้วนิยมยีนมันมีรถจัดโปรอยู่เซ็นทรัลมันลดอ๋อเหรอ <laughs> ก็เลยพี่น้ำอูนนะคะ จะลดหรือจะไม่ลดน้องยูริก็ดีใจจังเลยนะคะสำหรับของขวัญนะคะ เชิญแขกทุกท่านนะคะ นั่งประจำที่ได้เลยนะคะ หากับข้าวกับน้ำกินนะคะอ่าเดี๋ยวนอกจากนั้นก็จะเป็นแขกผู้ใหญ่วันนี้ก็จะมีมาร่วมด้วยมี เอฟ ซี ตัวแทน เอฟ ซี ของน้องยูริมาร่วมด้วยนะคะยูริได้โต๊ะยังลูกหาที่นั่งได้เลยนะคะอ่าพี่เบนพี่เบนเออพ่อเลี้ยงเขานะคะพ่อเลี้ยงนะคะ <laughs> น้ำอันตาแกงนะอันอาตะบะละบุมอ่ะอ่ะนั่นยูริเชิญนั่งได้เลยนะคะลูกอันนี้อันนี้ของขวัญเหรอคะอ่าของขวัญไม่อะไรนะฮะทีมแดนอ่า เอ็ม แอล บี แต่กล่องหรือเปล่าโอ้แต่ถุงหรือเปล่าอ๋อรับของขวัญนะคะก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพี่ๆทีมงานจากพี่ๆเอ่อทีมศิลปินทีมแดนเซอร์ต่างๆนะคะ ที่วันนี้มามอบให้นะคะอ่ะเอาไว้เอาไว้โต๊ะก่อนได้ลูกเอาไว้โต๊ะก่อนได้นะคะอ่านะคะเดี๋ยวช่วงนี้ก็ให้ทุกคนนะคะ เดี๋ยวรับประทานอาหารกันก่อนวันนี้มีอาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ
นั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้เฮาสิพายางไปเบิ่งนะครับกับศิลปินเฮาผู้ใดมาฮอดแล้วตัวนี้บางๆนี่บ่ได้บางนะพี่น้อง เอฟ ซี น้องยูริจะมาประมาณกี่คนนะพี่เดียว
สิบกว่าคนสิบสามสิบสี่คนประ
สิบสามสิบสามคน
เป็นตัวแทนค่ะอ่า
อ๋ออันนี้เป็นโต๊ะของ เอฟ ซี แล้วก็พร้อม วันนี้จากแบรนด์ดานิกแอมพู
อ่ามาด้วย
พ่อใหญ่พ่อทูนหัวของ
พอทุนหัวพอทุนหัวฮะ
ใช่ของน้องยูริและค่ายโตเกีย่วมิวสิกบอสเฟม
ใช เพื่อนไป เพื่อนไปซื้อของขวัญมาแล้ว
พาดยินข่าวว่าเป็นแบรนด์เนมเป็นอย่าง
เออ
ข่อยเบิ่งคลิปอยู่ดิข่อยตื่นเต้นน้ำอยู่ดิว่าสิได้อีหลีบอ
อันจอบเบิ้งอยูว่าสีบ้างไว้ตรงไหนสิเป็นลักนะคะ
เมียนครับพี่น้อง บาสเนี่ยเราก็จะเป็นโต๊ะของบอสโนตจากอีสานนครศรีกรวินคลินิกวันนี้
<laughs> อ่าด้วยนะคะ มาร่วมด้วยนะคะ
อื
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่
ม
อ่าใจดีกับทีมงานโตเกียวมิวสิกตลอดนะคะ
เข้ามาบนตัวนี้กันบอ
อุ้ยไหนคะไหนคะบอกไปเลยค่ะ
ไหนดูซิไหนดูซิตัวนี้เป็นยังไงนะ ใส่หลับไฟยางเอามาใส่น้ำแน่ไฟยางอยู่ใส่ผู้ใดสื่อไฟมานาตี
<laughs> ขอ ขอไฟยางน้ำแน่ค่ะ
เอ อจังสันละ
เอ อ
ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทกับพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องค่ำคืนนี้มีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเขาเรียกว่า
อ่ะ
Happy Birthday Concert
คอนเสิร์ตเดี่ยวของยูริที่เป็นครั้งแรกที่มาลอง
อ่า
มาร้องให้ พี่น้องชาวโตเกียวฟังด้วยเออ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาร่วมทานอาหารค่ำคืนนี้ดื่มดื่มเอ่อดูดดื่ม
ดื่มดำ
ดื่มดำ
<laughs>
ตื่นเต้นมากเลยค่ะหลังจากที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานมากใช่
เออ กี่วันฮะ
อ๋อไม่ทำการทำงานมาเลยหลายวันแล้วเนาะ
<laughs>
น่าจะสี่วันได้ค่ะ
อ่า
วันนี้เมนูของเราคืออะไรฮะ
แจ่วฮอนค่ะแล้วก็มีเอ่อแจ่วฮอนของคุณนายนะคะแล้วก็มีอาหารหลากหลายเลยค่ะ
อ่า
อ่า
มียำด้วยซิแกมกินหรือยังซิแกมกินหรือยังคะ
อันนี้ กินได้ยังลูก
ยังครับ
เออ
วันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์พี่ยูริบนเวทีไหมฮะ
ต้องรอ ดูในกลุ่มปิดครับ
โอ้ ยขายของอีกแล้วขายของขายของลูก
โอ้อ้าว
<laughs>
ซื้อบัตรด้วยนะครับแม่แม่ซื้อตอนนี้เลยนะคร
เอัอ
บ ซื้อด้วยนะครับร้อยยี่สิบเก้าบาทเองนะครับแม่แม่
<laughs>
จุบๆนะคะ
โอ้ยตุ๊กตาวะดิบอกสั่งอย่างก็ได้ ลูกกอกแล้วอ่าน้องลีโอ
น้องลีโอ เฮ้ยจะบอกว่าเมื่อกี้ลีโอยืนข้างน้องยูริอะแต่ว่าลีโอดูเป็นบ่าวเป็นบ่าวมากปีนี้อยู่อ่าลีโออายุเท่าไหร่ลูก
สิบห้าปีแล้วครับ
ปา
สิบห้าปี
ปี ใหญ่ปานนี
ใหญ่ปานนี้
้แขวีขึ้นไป
ม
โลนเบิดแล้ว
<laughs> น้องลีโอ
อ่า น้องลีโอค่ะวันนี้เตรียมท้องมากินครัวคุณนายเต็มที่เลยแจ่วฮอน พร้อมมาก
พร้อมมากเลยครับ พร้อม สตาร์เวล
เออบอกเลยว่าแจ่วร้อนของเราเป็นสูตรพิเศษ
<laughs> เดือด ว้ายนี่ค่ะกำลังเดือดบุ๊บบับบุ๊บบับเลยค่ะตอนนี้
ฟดบุ๊บบับบุ๊บบับ มามาดูกับช่างมือทองมือโปร
เออ ทำไมคะ ทำไมมือโปร
อ๋อไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทำงานเท่าไหร่
อ๋อแตนตอดนะคะถึงมือโปรนะคะ เป็นไงบ้างวันนี้มา
อ่ะแม่นกอย่าเพิ่งตาก
แซบนัวไหมคะวันนี้แซบนัวไหมคะ
แซบนัวที่ไหนครับ
แซ่บที่ขวบโอ๊ย แซ่บนัวที่ไอ้คุณนายแจ่วฮ้อนนะคะ
โอ้ย
ว่าคุณนายแจ่วฮ้อน
มาคืออาจารย์แทนชินเจอยู่อันนี้ใช่หัวใช่ยังบอกไปทั่วหน่อยไหม
เอาเราเอาเราออกก้อนไก่โพดมันไก่โพดเอาก้อนเออ
มันไก่พูด เอา
ว่า
เอากะเบ้าไปที่ลานเจ้าของเป็นเน็ตไอดอล
อวยพรเนี่ยอ่ะอวย
วันนี้ก็วันเกิดเอ่อคล้ายวันเกิดน้องอ่ายูรินะคะครบสิบเจ็ดปีคล้ายนะคะคล้ายวันเกิดสิบเจ็ดปีขอให้น้อง
อ่า คล้ายวันเกิด
อ่าเป็นเด็กน่ารักอย่างนี้ตลอดนะคะแล้วก็ให้ขอให้พัฒนา พัฒนาในการร้องเพลงค่ะ
วันนี้แม่นกเตรียมเงินกี่หมื่นมาให้เป็นของขวัญวันเกิดน้องยูริ
ไม่บอก
ไม่บอกรอติดตาม
เราติดตาม
แต่ไม่ไม่คือมาใช้ปากค่ะ
ฝากไว้แล้วค่ะฝากไว้กับผู้ใหญ่บ้านแล้วค่ะ
โอเค วันนี้มากับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ที่ข้อมือ องค์ปู่จะช่วยสงบสติอารมณ์
ความเชื่อค่ะความเชื่อค่ะ
อ่า
เออ มาค่ะคุณอุ้ยอ่ะ
เฮ้ยคุณเอ็ม
ฮะ หน้าเปลี่ยนอีกหรือเปล่าคะวันนี้
เมื่อวานเห็นแต่งตัวตุ๊จีนอยู่นี่
เป็นคนหน้าใหม่ไปแล้ว
หน้าใหม่ไป
สวัสดีค่ะไว้นะคะ ก็ น้องยูริเนาะอวยพรให้น้องยูริมีความสุขมากๆนะคะ เห็นการพัฒนาของน้องตั้งแต่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอให้น้อง เป็นคนน่ารักแล้วก็เติบโตนะคะ ในเส้นทางเสียงเพลงนะคะ ยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาคือชุมทางเสียงเพลงเสียงท้องแต่เส้นทางเสียงเพลงเออ
ปาดมือนี่นะคะเด้อมือนี่นะคะเด้อขอร้อง
เอา เอาแล้วเต้ามือติดจังหวะสัน
แล้วแต่มือขึ้นมือไง
เออเออเออตี
มือความมือไงมือตะไคร้มือตะคอก
โอ้สะพอมือนี่มันตุจีนแล้วเนาะ
แม่นมือนี่เป็นค่า
โอ้เป็นค่ะโอเค ฝั่งนี้บ้างฝั่งไหนกันดีคะฝั่งนี้กันก่อนนะคะอ่า วันนี้จะแต่มาในลุคอะไรคะ
เฮ้ย
ลุกนั่งค่ะ
ลูกนั่ง
<laughs> ลุกนั่งตลอด ลุกนั่งตลอดเวลาค่ะ ก็ สำหรับวันคล้ายวันเกิดน้องยูริปีนี้นะคะ ก็อ้าว ก็ขอให้มีแต่คนรักคนเอ็นดูเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไปในทุกๆวันนะคะ คือ เห็นผลงานของน้องแบบดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคิดว่าน้องดีได้มากกว่านี้อีก แล้วก็จะเป็นศิลปินที่มีคุณภาพได้มากกว่านี้อีก
อ่าแล้วน้องสแตมดีวันไหนครับ
ไม่มีค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับน้องสแตม
อา โออาโอเออาชนีอาชเนอาชเนกันต่ออาชนีอาชเนกันต่อ สินใจวันนี้ชินนีหัวใจสุขสันต์วันครบรอบสิบเจ็ดปีของน้องยูริค่ะ
เดี๋ยว แต่ว่าเพลงหรอกมันเป็นเพลงปีใหม่เป็นตีซีนี่หัวใจน่ะนะ
ที่นี่อ่าเป็นเพลงวันตรุษจีนค่ะคุณบอก
เอา Happy Birthday ภาษาจีนเนี่ยภาษาเจ๊กเนี่ย
เออจะ ใช่อันใช่ชมาขี่ชิงชา โอเคค่ะ ค่ะขอให้น้องยูรินะคะ ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะน้องเป็นคนปกติแล้วน้องเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
คนจังหวัดอะไรนี่
จ๋า อ๋อ <laughs> ปกติค่ะ ปกติก็ไม่เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้น้องยูรินะคะร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายยิ่งยิ่งเอ่อแข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณน้องแอนนี่มาเจอกันกับน้องกายห้าหก
เขา
สวัสดีครับ อ่ะขออนุญาตอวยพรให้น้องชายเด้อครับผมจากใจจิโกนะครับ
เออ
จากใจจิโกนะครับผมขอให้
จากใจกิโก
บ้านเดียวกันครับผมไทยรอยเอ็ดครับผมคนละอำเภอซื่อๆนะครับผมขออนุญาตอวยพรให้น้องชายครับผมให้ร่ำรำรวยๆดังๆปังๆมีอยู่แล้วก็มียิ่งขึ้นไปนะครับผมอ่าสิบเจ็ดปีแล้วไก่สิเป็นบ่าวเต็มตัวแล้วแต่ว่าเบิ่งจากเทียบกันแล้วนะครับกับคนละไซกันอยู่ครับ
อ่า อ่ะตามตัวตามอายุ
<laughs> แต่ว่า
หาแขนตัวตามอายุ อันนี้เท่าแล้วคือว่าตัว
อันนี้เท่าแล้วขึ้นนะ ไกลแล้วครับไกลแล้ว
เอฟซีว่าแบบอยากแบบวันเกิดน้องอยากให้น้องสกายร้องเพลงน้องยุนลิหนึ่งท่อนได้ไหมฮะ
ได้ครับ อายแพ้ อายแพ้ อายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะใจน้องหน้ามน ยังไป ทางเขา อายแพ้ อายแพ้เฮ็ดดีให้ตายก็แพ้คือเก่าเพราะว่าหัวใจเจ้า มีเขาแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ยุริ ครับผมกับ
ขอบคุณน้องสกายัคิก
ขอบคุณคร บ
มา ป้าโต๊ะหนุ่ม
ไปจ้า
เรามาดูโต๊ะชายแท้กันดีกว่าชายแท้ชายแท้โตเกียวมิวสิก
ว้าย ไหนขาไหนขาอยู่ไหนวะอยาก
อกสามศอก
อยากเห็นมากโต๊ะชายแท้
อกสามศอกสามวาลูกสองลูกสามซ่อนเงื่อมซ่อนงำ
<laughs> อืม
มากับหนุ่มน้อย
ใครก่อนดี
เมืองโคราช
อ่า teacher เหรอโต๊ะรวม teacher หรือเปล่านี่
โต๊ะรวมคุณครูเอ้ยโต๊ะนี้ครูสี่ห้าคนแล้วนะพี่เดียวยังไงนี่
เออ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  อ่า อ่ะมาครูแรกก่อนอันนี้อันนี้ครูวิชาอะไรคะ
อ่าวิชาดนตรีครับ
อ่าครูดนตรีครูแน็กครูดนตรีนะคะวันนี้เป็นอีเวนต์ แรกๆด้วยของแน็กที่มาร่วมวันนี้อ่า
ก็รู้สึกอ่ารู้สึกอันดับแรกเลยขอแสดงความยินดีกับน้องยูรินะครับรู้สึกดีใจ แล้วก็รู้สึกมีความสุขกับน้องไปด้วยครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาร่วมอีเวนต์แบบนี้กับทางค่ายด้วยครับผมก็รู้สึกดีใจครับ อวยพรนะครับ ขอให้อ่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผมคิดเห็นสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อยูริครับผมขอบคุณครับ
ไอแพ้ไอแพ้
อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะใจน้องหน้ามน ยังไป ทางเขา อายแพ้ อายแพ้เฮ็ดดีให้ตายกับแพ้คือเก่า เพราะว่าหัวใจเจ้า บ่ยอมเปิดทาง
อะเลิ
ขอบคุณครับ
ศแพ้แวมา
อุ้ยต้องเป็นเวอร์ชัน cover อีกเวอร์บอดี้
อ่า
อ่าต่อไปค่ะ ครูฝั่งนู้นมาครูอะไรเอ่ยครูอะไร
สวัสดีครับคุณน้ำอุ่นครับผมเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะครับผม
อ่าตอนนี้ย้ายสำมะโนครัวแล้ว
ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่
ย้ายทะเบียนบ้านแล้ว
ครับผมมาอยู่โตเกียวแล้วเรียบร้อยครับผม
อ่าวันนี้
โอ้ย
อวยพรเป็นภาษาอังกฤษหน่อยครูภาษาอังกฤษน่ะ
<laughs>
ป้าตายแล้วงานเขาเป็นครูภาษาอังกฤษที่พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยครับส่วนภาษาไทยนั้นไม่ได้เลยครับเพราะว่าตกเล่าอย่างเดียวครับ ครับผมขออนุญาตอวยพรน้องนะครับผมขอให้ยูรินะครับผมมีความสุขความเจริญหลายๆครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาน้องเอ็นดูน้องยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผม กะบ่มีอย่างไรครับนะครับกะหักแพงคือเก่าครับหักหักแพงเพราะว่าด้วยความที่ยูริเป็นคนที่น่ารัก
อืม
นะครับเป็นคนสุภาพและเรียบร้อยแห้งนะครับผม
ค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผมตบท้ายด้วยไอแพ้วะเนี่ยครับไอแพ้น้ำอีกแล้ว
เออไอแพ้ไอแพ้ให้ให้ฟังแน่ฟังแน่
อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ อ้ายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น เพราะใจน้องหน้ามน ยังไปทางเขา อ้ายแพ้ อ้ายแพ้เฮ็ดดีตายก็แพ้คือเก่า เพราะว่าหัวใจเจ้า บ่ยอมเปิดทา
อ่าขอบคุณน้ำ
ง
ขอบคุณครับ
อูนจ้ามา
ขอบคุณน้ำอูนอื้อหือกินเจียวฮ้อนเต็มไมค์กูเลยค่ะตอนนี้
ต่อไปชินจังเลยก่อนที่ชินจังจะอวยพรขอฟังเพลงก่อนเลยแล้วกัน
อ้ายแพ้ ขอเสียงผมให้กับชินจังหน่อยฮะอ้ายแพ้อ้ายแพ้
เวอร์ชันชินจังก่อนก่อนจะอวยพร
แน็กหรอน้ำอูนหรอ
เออ เออ
ลีโอหรอ
เออ
จะมาสู้ชินจังอ้ายแพ้
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
นี่แหละตามจริงอ่ะเพลงนี้เป็นของชินจังนะ
ว้ายตายแล้ว
เขาเสียสละให้กับยูริ
เออ
ตามจริงเพลงนี้ถ้าเกิดชินจังร้องนี่บอกเลยวิวแบบ
อืมเท่าไหร่คะ
ไม่ขึ้น
<laughs> เอาละค่ะตั้งใจฟังดีๆนะคะถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ โอ้ยเงียบแฮง
อุ๊ย
<laughs>
เอาเอาเอา เอาขึ้นยากแท้
มือมิกเตรียมนะคะมือมิกมือมิกเตรียมนะคะ
ขอบอกก่อนนะครับ ถ้าถ้าสมมติว่าไม่พอก็ต้องไปโทษพี่หนุ่มแคบหมูนะครับ
เอออ่ะ
โอเค เริ่มเลยนะครับ
ค่ะ
ไอแพ้
ได้ ลองลองบัตอนนี้บ้าให้อวยพร
มันมันมัน
เออเออ
ซีเรียส
อึ๊บ
คือบอกกูได้มึง
ห่วยสิเดี๋ยวฟังบ่มือนี่ไอ้ายแพ้นี่
มันก็ตกปากว่าออกเลยอะ อายแพ้ อายแพ้ อายแพ้ตั้งแต่เริ่มต้น